เป็นลำโพง ขนาดเล็กพกพาปกติเราเห็นลำโพงขยายเสียงเนี่ย ขนาดใหญ่ๆหิ้วไม่สะดวกครับอันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเท่ามือที่ผมจับอยู่เอาไว้สำหรับเป็นคุณครูอาจารย์เป็นนักคุเทศ เป็นไกด์หรือว่าเป็นวิทยากรจะพูดในห้อง หรืออ่าพกไปได้สะดวก นี่จะเป็นสาย นะครับเป็นสายรัดกับ เครื่องซึ่งใช้ รัดกับกางเกง เอวของเราได้นะซึ่งไมค์ก็จะมีสองแบบก็จะไมค์ไมค์จะเป็นแบบนี้ไมค์ไมค์แบบนี้ใช้สำหรับ ติดกับ ตรงปกเสื้อใกล้ๆปาก ส่วนไมค์ตรงนี้ใช้คาดหู นะก็จะชัดมากขึ้นแล้วก็เสียบผมจะทดสอบส่วนตัวนี้เป็นอุปกรณ์อะแดปเตอร์เวลาเวลาชาร์จไฟเนี่ย เราก็ชาร์จเข้ากับ ตรงข้างๆตัวนี้นะครับแล้วก็ชาร์จไฟ ใช้เวลาชาร์จ ก็สักสักอ่า ตั้งหลายชั่วโมงอยู่นะฮะตรงตรงนี้ก็เขาก็บอกว่าก็ใช้ได้อ่าห้าหกชั่วโมงอ่าถึง อ่าถึงอาจจะถึงแปดชั่วโมงถ้าเกิดใช้ใช้ใช้ต่อเนื่องก็ถือว่าใช้ได้หลายหลายชั่วโมงหลังจากที่เราชาร์จแล้วมันก็จะมีแบตในตัวคราวนี้เราเรามาลองอ่าทดสอบอ่าชาร์จกับไฟบ้านอันนี้ก็ลองทดสอบอ่าเปิดนะครับเปิดก็เปิดสวิตช์เนี่ยก็คือเปิด อ่าปุ่มนี้ อ่าครับเปิดปุ่มนี้เสร็จแล้วก็เสียบ ไมค์เข้ากับตรงนี้ อันนี้อ่ามันจะเปิดไมค์เนี่ยเราเราจะเอาเอาไว้ข้างหลัง ตัวลำโพงดีกว่าก็ก็ก็จะ อ่าถ้าเกิดเราเปิดไปทางนี้มากเนี่ยมันอาจจะเสียงก้องไปนิดนึงนะเพราะนั้นก็จะเปิดประมาณตรงกลางๆอันนี้ก็จะเป็นทดสอบฮัลโหลหนึ่งสองสามนะครับเสียงก็จะอ่ากล้องอ่าดังอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ปรับ ปรับความดังไปได้แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ควรจะปรับความดังเกินเนี่ยก็ได้ประมาณเท่านี้เราสามารถคุยอย่างนี้ได้อ่าหลายๆชั่วโมงอ่าติดต่อกันนะฮะก็คุยได้สองสามชั่วโมงห้าชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยอ่า อ่าแล้วแต่แต่ในกล่องตัวเนี้ยเขาบอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งคุยได้ ตรงนี้ครับคุยได้แปดชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงอ่าอยู่คราวนี้ก็อันนี้ อันนี้เราก็มาลองทดสอบกับ กับอีกตัว หาตัวหนึ่งดู อ่าเป็นไมค์อันนี้ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม อ่าฮัลโหลหนึ่งสองสามนะครับตัวนี้ก็จะใช้ได้เพราะฉะนั้นก็จะสะดวกต่อการ ต่อการพกพานะแทนที่เราจะใช้โทรโข่งหรืออะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ อ่าเป็นของนำเข้าจากจีนนะครับเป็นเป็นยี่ห้อที่มี อ่ายี่ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะที่เขาแนะนำ ซึ่งยูคอก็ ร้านยูคอก็จะเอามาอ่าอ่าจำหน่าย ตรง อ่าข้างๆตรงนี้นะครับ ซึ่ง อ่า ใช้เสียบ ยู เอส บี หรือว่าใช้เสียบ เอส ดี card ก็คือว่าเป็นหน่วยความจำส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเพลงนะฮะ เพลงที่เป็นไฟล์เพลงแล้วเราก็สามารถเปิดเพลงให้กับลำโพงตัวนี้ได้โดยที่ตัวนี้จะเป็นตัวเลือก อ่าเลือก ก็คือว่าเลือกเล่นเพลง ครับคือว่าจะกดเพลง อันนี้ก็นอกนอกจากใช้เป็น ลำโพงขนาดพกพาขยายเสียงอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับผมจะเอาไปใช้แล้วก็จะขยายเสียงได้ ดัง เวลาอยู่ในห้องหรือว่าเอาใช้ในในนอกสถานที่แล้วก็ใช้เป็น ลำโพงเล่นดนตรีเสียบพวก ไฟล์ที่เป็น ยู เอส บี หรือว่าเป็น เอส ดี card พวกนี้ก็จะเล่น เล่นอัตโนมัติได้